<coughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอีกแล้วนะนาย Double X นะครับและท่านผู้ชมที่มีอาการ ปวดหลังกันทุกท่านด้วยนะครับ <laughs> โอ้ผมนะครับช่วงนี้นี่คือค่อนข้างที่จะนั่ง ทำงานตัดต่อคลิปไปมาค่อนข้างที่จะนานนะครับก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับที่นั่งอยู่บ้านนานๆเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาปิดเทอมนั่นเองใช่ไหมทุกคนก็จะนั่งดู YouTube หรือว่าดู Netflix เลื่อนดู Disney Plus กันเป็นแถวๆก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับนอกจากนั่งๆนอนๆเล่นๆ ทั้งวันนะครับผมก็เป็นเหมือนกันนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ เกม ID One Punch Man ที่ผมนั้นได้นั่งเล่นแม่มทั้งวันเลยนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับตอนกลางคืนไม่ใช่สิตอนช่วงเช้าตัดคลิปตอนบ่ายเล่น RV เสร็จปุ๊บแล้วก็ช่วงเย็นๆเนี่ย ปั๊ม One Punch Man นะครับก็มานั่งเคลียร์พวก quest พวกอะไรต่างๆใน ID One Punch Man นะครับจนตอนนี้โซนิกของผมเนี่ยจนเป็นร่างสีทองเรียบร้อยนะครับเอาง่ายๆคือโซนิกกูแม่งร่างทองแล้วนะครับ <laughs> แต่เป็นร่างทองที่บอกเลยว่าเลเวลแค่ 66 ยังกระหลงโป้งห่างไกลความเจริญอีกมาก และตอนนี้ผมก็ได้ skin โซนิกมาแล้วบอกเลยว่าชุดโซนิกสุดเฟี้ยวนะครับ คือมันจะมีอะไรนะนี่ costume ผมยังชอบชื่อ skin เลยชื่อ skin ว่านินจาใจเกเร ฟังแล้วกูหวั่นไหวเลยเซ่ <laughs> แต่ช่างมันก่อนช่างโซนิกเราไปก่อนตอนนี้โซนิกผมนะครับขึ้น4ดาวแล้วนะครับแล้วก็ยังไอ้เหี้ยไม่เป็นไรวะไอ้เซ่ โอเค ตอนนี้นะครับโซนิกผมขึ้น4ดาวแล้วนะครับ แล้วตอนนี้คือมันยังมีแค่2ดาวม่วงอยู่นะครับตอนนี้ก็พยายามเก็บพวกเศษอะไรพวกนี้อยู่โอเคอัพไปเลย ผสานได้งั้นผสานไปเลย อัพไปอัพสดๆกันต่อหน้าต่อตาโอเคประมาณนี้นะครับการที่จะไปถึง4ดาวม่วงนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับบอกเลยว่ายุ่งยากปลากระป๋องจริงๆ ไปตรงไหนวะตรงนี้นี่เดี๋ยวผมเก็บนี้ด้วยเอ้ากูเก็บไปแล้วนี่ว่าโอ้โหแล้วขั้นต่อไปใช้100ไอ้บ้าเอ๋ยใช้อะไรเยอะขนาดนั้น <laughs> โอเคแล้วนี่คือเซตอุปกรณ์ที่โคตรจะเน่าของโซนิกผมนะครับคือถามว่ามันใส่คือ บางคนท่านผู้ชมอาจจะถามว่าหาดีๆกว่านี้ไม่ได้เหรอหาดีกว่านี้ไม่ได้จริงๆเหรอท่านผู้ชมครับผมอยากจะบอกว่าผมฟาร์มแม่งทุกวันทั้งวันนะครับคือได้แค่นี้จริงๆนะครับไม่มีของแบบโจมตีเปอร์เซ็นต์เหมือนไอ้เนี้ยคือไอ้ที่ว่าดวงดีเนี่ยคือไอ้เนี่ยดวงดีสุดๆแล้วนะครับแล้วคือไอ้โจมตีความเร็วเนี่ยมันไม่มีเลยนะครับไม่ออกเลยนะครับส่วนใหญ่ออกไปเลยออกเป็น HP แล้วดูค่า HP ออฟลองนะครับ HP โจมตีเปอร์เซ็นต์เอามาทำไม <laughs> ผมอยากจะถามคุณ GM ที่ แบบ สุ่มมาให้ผมอะคือแบบโอกาส drop นี่คือแบบเอามาทำไมครับผม โอ้โหซาบซึ้งปีติใจ GM บอกกูไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเกี่ยวกับระบบเกม แต่กูจะด่าใครผมจะด่า GM ทุยไม่ใช่หยอกเล่นนะครับหยอกเล่นคือที่ผมสุ่มได้มาจากไอ้ตะขาบอาวุโสนะครับไอ้ตีม หายนะโลกอะไรบอสโลกอะไรนั่นแหละนะครับผมได้เป็น HP มา 2 อันติดเลยนะครับ ซึ่งน้ำตาจะไหลลินขอเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็โจมตีความเร็วให้ น้องโซนิกผมที่มีพลังแค่170,000ได้ไหม แล้วก็การ์ด buff นะครับการ์ด buff ผมได้อันนี้มานะครับลืมไปแล้วนะว่าได้มาจากไหนนะครับ แต่เห็นว่าแม่งเพิ่มพลังโจมตีตั้ง 10%นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโคตรดีนะครับสำหรับโซนิกเราบอกเลยว่าทิมที ulti ทีนี่ขี้ไหลกันแน่นอนนะครับ แล้วช่วงนี้ตอนนี้นะครับมีกิจกรรมสงครามมหาสมบัติอะไรสักอย่างนะครับ มันเขียนว่าอะไรวะ สงครามล่าสมบัตินะครับ บอกเลยว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ แจกของโคตรๆนะครับ คือกิจกรรมนี้มาเพื่อแจกของชัดๆเลยนะครับคุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับ คุณ AFK ปล่อยกล่องไว้นะครับ แล้วก็รอเข้าเกมมาแล้วก็รับอะไร รับอันนี้นะครับ ไอ้รูปล้ำค่าเนี่ยครับเอาไปแลกของได้ครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะ ก็กล่องทองนี่จะได้ของดีที่สุดนะครับลองมาก็จะเป็นกล่องม่วงเนาะแล้วก็เป็นกล่องฟ้านะครับแล้วมันก็จะมีตั๋วด้านบนด้วยนะสังเกตเป็นตั๋วด้านบนนะครับที่ได้จากการเนี่ย drop พิเศษไปเล่นในพวกนี้ในกิลนะครับก็จะได้ drop พิเศษเป็นพวกตั๋วมาเปิดพวกนี้อีกทีเนาะแล้วก็ของที่แลกเนี่ยคือบอกเลยว่าโคตรดีนะครับ สิ่งที่ผมอยากได้พอดีเลยแกคืออยากได้อะไรอยากได้เศษโซนิกมาทำให้ลูกรักผมนี่ขึ้น 5 ดาวไวๆจะได้ ulti แบบแรงชูชาร์จนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่หรือว่าผู้เล่นที่เล่นนานๆแล้วก็เขาน่าจะรู้กันแล้วแต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าอย่าพลาดอันนี้เด็ดขาดนะครับก็คือกล่องเลือกสากล SSR นะครับ มันจะแลกได้สูงสุด 5 อัน แล้วผมก็แลกไปหมดแล้ว 5 อันตอนนี้ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ 10 ใช่ไหมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรจะสำคัญนะสำหรับกล่องเลือก SSR นะครับสามารถแลกเศษได้มานะครับแล้วคือผมจะเก็บไว้แลกเศษให้ตัวอัศวินขับเคลื่อน SSR นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอแลกโซนิกไปก่อนปึ้มแล้วคือแลกทีหนึ่งนะครับประมาณ 90 ตัวใช่ไหม90 ไอ้บัตรรูปล้ำค่าเนี่ยคือมันก็จะได้ 3 เศษโซนิกซึ่งมันแลกได้ประมาณ 6 ครั้งนะครับบอกเลยว่าแลกได้โคตรเยอะนะครับแล้วคือแบบ 6 2 6 3 18 นะครับก็คือได้ตั้ง 18 เศษโซนิกแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับคุณก็เปิดกล่องเปิด ID ทิ้งเปิดแบบเปิด on เกมทิ้งไว้ไม่ต้อง on เกมก็ได้นะครับคือแบบแค่รอ login เข้า รับกล่องรับกล่องรับกล่องแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องดองตั๋วนะครับผมอยากจะถามท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมนั้นดองตั๋วถึงไหนแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ใช่ตู้ return ของอัศวินขับเคลื่อนนะครับ เดือนหน้าน่าจะมี ตัวใหม่มาน่าจะเป็นซอมบี้แมนนะฮะถ้าจำไม่ผิดถ้าเรียงไทม์ไลน์ไม่ผิดน่าจะเป็นซอมบี้แมนหรือหมาเฝ้าบ้านวะหมาเฝ้าบ้านมาแล้วหรือเปล่าวะ ผมลืมแล้วว่าผมไม่ได้ตาม meta นานผมดูแป๊บหนึ่งนะ หมาเฝ้าบ้านมายังว่าอ้าวเชี่ย หมาเฝ้าบ้านยังไม่มา อาจจะหมาเฝ้าบ้านมาก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยซอมบี้แมนนะครับซึ่งตอนนี้ผมดองได้140ตั๋วคือตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับว่า คือผมเนี่ยจะไม่สุ่มจะสุ่มไม่ได้อัศวินขับเคลื่อนจากกล SSR บวกนะครับคือสุ่มได้ผมดองได้แบบเขาเรียกว่าไงวะ180ทุย 180 ตัวแน่นอนนะครับแต่ต้องมารอสุ่มว่าผมจะได้อัศวินจักรกลร่างธรรมดาหรือเปล่าแล้วก็ไปเอาการันตีที่เป็นแบบเหรียญอันนั้นอะอัศวินคอจักรกลที่ขึ้นเป็น SSR นั่นแหละไปเอาการันตีเหรียญการันตีเอา คือเหรียญอัศวินอะไปเอาการันตีเอาใช่ไหมแต่ส่วนที่ผมต้องมาลุ้นจริงๆอะคือจะได้ตัวอัศวินขับเคลื่อนไหมแบบร่างธรรมดานะเพราะถ้าเอาร่าง ถ้าเอาหินมาเลยโดยที่กูไม่มีร่าง <laughs> กูจะใช้ยังไงอะใช่ไหม แล้วคอนเทนต์วันนี้ก็คือผมบอกตรงๆเลยนะว่าผมรอเวลานี้มานานมากเลยนะไม่ใช่ตีบอสคิวอีก <laughs> ผิดไม่ใช่ตีบอสกิวก็คือชิงชัยกิวนั่นเอง ไม่ใช่ชิงชังนะน้องชิงชัยนะครับบอกเลยว่าผมเนี่ยจะได้เฉิดฉายได้ฐานะ rookie หน้าใหม่ไฟแรงเวอร์เพราะว่าเป็นอะไรเป็นกระสอบทรายเขาตีนะครับ <laughs> มาดูรางวัลดีกว่าอันนี้คือจะเปิดได้ใช่ไหมเฮ้ยกูมาทันไหมเนี่ยเฮ้ย ผมน่าจะมาทันอยู่นะเปิดได้ 1,500 อะไรสักอย่างโอเคทีมที่ผมจัดไปนะในการจะไปสู้รอบนี้นะผมเอาคิงไว้ด้านหน้าคือตอนแรก จะเอาคิงไว้ด้านหลังแต่กลัวโซนิกเขา นะครับมาล้วงตูดเรา <laughs> เราจะซวยเอานะครับก็เลยเอาคิงเนี่ยไว้ด้านหน้านะครับ แล้วตอนนี้ทีม2ผมก็ใช้เป็นทีมนี้นะครับเอามายืนเก๋ๆเก๋ๆนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยทีม3นี่คือโคตรโยนนะครับ <laughs> ดูดิสาย damage ไม่ใช่สาย damage สายอุปกรณ์นี่คือแบบยืนกันเรียงเป็นแถวเลย ตาอย่าพูดพร่ำเพลงผลกะ อ้าวเฮ้ย <laughs> กูมาไม่ทันเลยเขาตีกันแตกแล้วโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย คือฝั่งโน้นเขาไม่ตีไง <laughs> โอเคกูทราบแล้วกูมาไม่ทัน ไม่คือผมเห็นเวลาใช่ไหม4 โมงเช้าจนถึง5 ทุ่มผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาสักประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มแต่ก็ได้เลยแต่ทันเขายังคงไม่ตีเสร็จหรอกนะครับ <laughs> ปรากฏว่าคือตอนผมดูนะผมเข้ามาเช็คเกมล่าสุดคือตอน6 โมงเย็นวันนี้นะครับแล้วคือผมคิดว่าสักประมาณ3 ทุ่มเขาก็คงแบบยังเปิดให้ตีอยู่เดี๋ยวค่อยมาตีอีกรอบเป็นไงล่ะมึง <laughs> ตีไม่ทันไอ้สัส <laughs> คือฝั่งนู้นนะครับมีพลัง เท่าไหร่วะ10 ล้านนะครับแล้วฝั่งผมคือผมยังไม่ได้บอกใช่ไหมว่าผมโดนไล่จากกิวเก่าแล้วนะครับ <laughs> เป็นอะไรที่โคตรเศร้าเลยนะผมโดนไล่จากกิว CEO อ่ะแล้วคือผมโดนไล่มาแล้วผมโคตรแค้นเลยผมแบบกูทำอะไรผิดวะค่า active กูก็ทำทุกวันนะเว้ยคือดูได้จากตรงนี้นะคือผมเป็นคนที่แบบ ไม่ขาดเลยทำ quest ไม่ขาดเลยคือดูดิ active ในวงการผม active เท่าไหร่ผม active อันดับหนึ่งคือแบบ quest นี่ทำไม่เคยขาดดูได้ครับผมดูค่า active สถิติ active 725โอ้โห active วันนี้คือ110อาจจะมีคนอื่นที่เป็น 3,000 เพราะว่าเขาอยู่กิลด์นี้มานานแล้วไงแต่ผมแบบเพิ่งมาแต่ผมเพิ่งมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะอาทิตย์หนึ่งมี7วันอะแล้วผมทำอย่างเงี้ย7วันอะผมมี700อะเท่ากับว่าผมทำวันละ100กว่าทุกวันอะ เข้าใจไหมคือแบบ กูทำขนาดเนี้ยแต่กูยังโดนไล่ออกนะ แม่งเป็นอะไรที่โคตรเศร้าเลยครับแล้วคือผมมาด้วยความเครียดแค้นแล้วผมแบบ คิดในใจเลยว่าสักวันเนี่ยถ้ามีระบบชิงชัยกิลแล้วมันสุ่มเจอแบบอะตอมิกกิลอะตอมิกปะทะกิล CEO เมื่อไหร่นะกูจะฟาดให้เรียบเลย กูจะใส่ให้ยับเลยนะกูเครียดแค้นมากเลยนะตอนนี้ เอาคลิปนี้นะก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ